สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูจะมาเฉลยข้อสอบ และอธิบายหลักการวิทยาศาสตร์ให้ฟังกันนะคะ เราจะมาพร้อมกับคำอธิบายที่จะช่วยให้เราตอบคำถามได้ถูกต้อง และแม่นยำมากขึ้นด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรียนรู้วิทยาศาสตร์ ข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่วิธีการทางวิทยาศาสตร์สำหรับคำถามแบบนี้ให้มองหาคำสำคัญคือคำว่า ไม่ใช้นะคะ ซึ่งหมายความว่าเราต้องหาข้อที่ผิดจากหลักการ วิธีการทางวิทยาศาสตร์มี 5 ขั้นตอนหลักๆ ค่ะ ได้แก่ การตั้งคำถาม หรือการระบุปัญหา การตั้งสมมติฐาน การรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล และการสรุปผลค่ะ ซึ่งทั้ง 4 ขั้นตอนนี้อยู่ในตัวเลือก 1 3 และ 4 ส่วนการใช้จำนวนเป็นแค่ทักษะหนึ่งที่เรานำมาใช้ในขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่ขั้นตอนหลักค่ะคำตอบคือ 2. การใช้จำนวน ข้อที่ 2 เมื่อนักเรียนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นักเรียนควรทำสิ่งใดเป็นอันดับแรก คำถามนี้ถามถึงอันดับแรกของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ลองนึกถึงขั้นตอนแรกที่เราทำเวลาเรามีคำถามในใจ นั่นก็คือการสังเกตจนเกิดข้อสงสัย แล้วจึงนำข้อสงสัยนั้นมาตั้งเป็นคำถามหรือระบุปัญหาที่เราอยากจะหาคำตอบนั่นเองค่ะคำตอบคือ 4. ระบุปัญหา ข้อที่ 3 ภาพในข้อใดเป็นรูปสามมิติ ข้อนี้เป็นการวัดความเข้าใจของเราเกี่ยวกับรูปทรง ลองนึกถึงสิ่งของรอบตัวที่มีความลึกหรือความหนา เช่น กล่อง ลูกฟุตบอล หรือกระบอกน้ำ นั่นคือรูปสามมิติค่ะ ในตัวเลือกนี้มีภาพเดียวที่มีลักษณะนี้ คำตอบคือ 4. ข้อที่ 4 หากนักเรียนต้องการเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดี นักเรียนควรมีลักษณะอย่างไร คิดถึงคุณสมบัติที่นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้บ่อยๆ เลยค่ะ การทำงานทางวิทยาศาสตร์ต้องเริ่มจากการสังเกตสิ่งรอบตัว ดังนั้นทักษะการสังเกตจึงสำคัญที่สุดค่ะ คำตอบคือ 3. ช่างสังเกต ข้อที่ 5 การเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีจะต้องมีทักษะด้านใดเป็นอันดับแรก ข้อนี้ก็คล้ายกับข้อที่แล้วเลยค่ะ เป็นการยืนยันว่าทักษะการสังเกตเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของนักวิทยาศาสตร์เลยค่ะคำตอบคือ 4. ทักษะการสังเกต ข้อที่ 6 อุปกรณ์ในข้อใดเหมาะสมสำหรับใช้วัดความยาวของโต๊ะเรียนมากที่สุด ข้อนี้ถามถึงความเหมาะสมนะคะ ให้เรานึกถึงวัตถุที่เราจะวัด คือโต๊ะเรียนและอุปกรณ์ที่มีอยู่ค่ะ โต๊ะเรียนมีขนาดใหญ่กว่าไม้บรรทัดมาก ดังนั้นตลับเมตรจึงเหมาะสมที่สุด เพราะสามารถวัดความยาวได้มากกว่า และใช้งานได้สะดวกกว่าค่ะคำตอบคือ 1. ตลับเมตร ข้อที่ 7 ใครใช้ทักษะการสร้างแบบจำลอง ข้อนี้ให้เราวิเคราะห์สถานการณ์ที่แตกต่างกัน ให้เรามองหาคำว่าเลียนแบบหรือจำลอง การสร้างแบบจำลองคือการสร้างสิ่งใหม่เพื่อแสดงแทนสิ่งที่เกิดขึ้นจริง หรือสิ่งที่เราสนใจ การที่ก้อยปั้นดินน้ำมัน เพื่อแสดงโครงสร้างกระดูกสันหลังของสุนัข คือการสร้างแบบจำลองเพื่อศึกษาโครงสร้างนั่นเองค่ะคำตอบคือ 2. ก้อยปั้นดินน้ำมันเพื่อแสดงโครงสร้างกระดูกสันหลังของสุนัข ข้อที่ 8 ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลาคือข้อใด ข้อนี้ต้องอาศัยความจำเกี่ยวกับคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์คำว่า space หมายถึง พื้นที่ หรือที่ว่าง เมื่อรวมกับเวลา จึงหมายถึงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ในพื้นที่เมื่อเวลาผ่านไปค่ะคำตอบคือ 4. คือการหาความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ที่วัตถุต่างๆ ครอบครอง ข้อที่ 9 ครูให้นักเรียนวางแผนการไปสำรวจชนิดพื้นพืชรอบโรงเรียน พร้อมบันทึกข้อมูลไว้ จากข้อความเกี่ยวข้องกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใด ข้อนี้เน้นที่การวางแผนและการบันทึกข้อมูล ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญของการทดลองค่ะ เพราะการทดลองจะต้องมีการวางแผนและลงมือทำอย่างเป็นระบบ คำตอบคือ 1. ทักษะการทดลอง ข้อที่ 10 บุคคลใดไม่มีจิตวิทยา คำว่าจิตวิทยาหมายถึง คุณลักษณะของนักวิทยาศาสตร์ที่ดี ซึ่งรวมถึงความรับผิดชอบ ความตรงต่อเวลา และความซื่อสัตย์ การที่แดนส่งงานบ้านช้ากว่ากำหนด 1 สัปดาห์ แสดงว่าขาดความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิทยาค่ะคำตอบคือ 2. แดนส่งงานบ้านช้ากว่ากำหนด 1 สัปดาห์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ข้อที่ 11 พืชชนิดใดมีการปรับโครงสร้างโคนก้านใบให้พองออกและมีโพรงอากาศจำนวนมาก ข้อนี้เป็นการวัดความรู้เกี่ยวกับพืชน้ำโดยเฉพาะ เราสามารถตัดตัวเลือกที่ไม่ได้อยู่ในน้ำได้ทันทีคือกงกลางและตะบองเพชรทำให้เหลือแค่ บัวกับผักตบชวา ผักตบชวาเป็นพืชที่ลอยอยู่บนผิวน้ำได้ โดยใช้โครงสร้างที่พองออกนี้ค่ะคำตอบคือ 3. ผักตบชวา ข้อที่ 12 ข้อใดกล่าวถึงหน้าที่ของหนอกอูฐได้ถูกต้อง ข้อนี้หลายคนอาจจะสับสนระหว่างการสะสมน้ำกับการสะสมไขมัน แต่จริงๆ แล้วหนอกอูฐมีไว้สะสมไขมันค่ะ ซึ่งเมื่ออูฐต้องการใช้พลังงานและน้ำ ไขมันนี้จะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานและน้ำเพื่อใช้ในการเดินทางค่ะคำตอบคือ 2. สะสมไขมัน ข้อที่ 13 ผึ้งกับดอกบัวมีความสัมพันธ์กันแบบใด การพิจารณาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ให้นึกถึงประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายได้รับ ผึ้งไปดูดน้ำหวานจากดอกไม้เพื่อเป็นอาหาร ดังนั้น ดอกบัวจึงเป็นแหล่งอาหารของผึ้งค่ะ คำตอบคือ 4. แหล่งอาหาร ข้อที่ 14 ปัจจัยใดมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของสัตว์ ลองคิดว่าอะไรที่ทำให้สัตว์เปลี่ยนพฤติกรรมในแต่ละวันหรือแต่ละฤดู ปัจจัยหลักคือแสงและอุณหภูมิค่ะ ซึ่งแสงเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางชนิดออกหากินในเวลากลางวัน ส่วนบางชนิดออกหากินในเวลากลางคืนค่ะ คำตอบคือ 2. แสง ข้อที่ 15 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหาร ข้อนี้ถามหาข้อที่ไม่ถูกต้องนะคะ ผู้ผลิตในห่วงโซ่อาหารคือสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ เช่น พืช จุลินทรีย์ ไม่ใช่ผู้ผลิตแต่เป็นผู้ย่อยสลาย ซึ่งทำให้ข้อนี้ไม่ถูกต้องค่ะ คำตอบคือ 1. ผู้ผลิตคือพืชและจุลินทรีย์ต่างๆ ข้อที่ 16 ประชากรเพิ่มขึ้นส่งผลต่อทรัพยากรป่าไม้อย่างไร ข้อนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม เมื่อจำนวนคนเพิ่มขึ้น ความต้องการที่อยู่อาศัยและพื้นที่ทำกินก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ ทำให้เกิดการบุกรุก และทำลายป่าไม้ เพื่อนำพื้นที่มาใช้ประโยชน์ค่ะ คำตอบคือ 1. พื้นที่ป่าลดลง ข้อที่ 17 ลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต จะถูกส่งผ่านจากพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูก ถูกควบคุมและถ่ายทอดโดยข้อใด ข้อนี้ถามถึงหน่วยเล็กที่สุดที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งก็คือ ยีน นั่นเองค่ะ คำตอบคือ 4. ยีน ข้อที่ 19 บิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์คือใคร เป็นคำถามความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ เกรกอร์โยฮันเมนเดล คือคนแรกที่ศึกษาการถ่ายทอดทางพันธุกรรมอย่างเป็นระบบ และได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์ค่ะ คำตอบคือ 4. เกรกอร์โยฮันเมนเดล ข้อที่ 20 ข้อใดคือลักษณะทางพันธุกรรมของพืชที่สามารถถ่ายทอดได้ ยกเว้นข้อใด ข้อนี้ถามหาข้อที่ไม่ใช่ลักษณะทางพันธุกรรมของพืช เราสามารถตัดตัวเลือกที่พืชมีได้เลยค่ะ พืชไม่มีขนจึงไม่มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเกี่ยวกับรูปร่างของสีขนค่ะ คำตอบคือ 2. รูปร่างของสีขน หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แรงในชีวิตประจำวัน ข้อที่ 21 ค่าแรงลัพธ์มีหน่วยเป็นอะไร แรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ เป็นความรู้พื้นฐานที่ต้องจำให้ได้เลยนะคะคำตอบคือ 2. นิวตัน ข้อที่ 22 การออกแรงแบบใดจะเกิดแรงลัพธ์มากที่สุด โดยเด็กแต่ละคนออกแรงเท่ากัน แรงที่รวมกันในทิศทางเดียวกัน จะทำให้แรงลัพธ์เพิ่มขึ้น ยิ่งมีคนออกแรงมากเท่าไหร่ แรงลัพธ์ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเด็ก 7 คนที่ช่วยกันเข็นลัง จะมีแรงลัพธ์มากที่สุดค่ะคำตอบคือ 4. เด็ก 7 คนช่วยกันเข็นลัง ข้อที่ 23 ถ้าใช้ช้าง 3 ตัวช่วยกันลากรถ จะเกิดแรงลัพธ์กี่แรง แรงลัพธ์คือแรงที่รวมกันแล้วเหลือเพียงแรงเดียว และมีผลเท่ากับแรงทั้งหมดที่กระทำต่อวัตถุ ดังนั้นไม่ว่าจะใช้ช้างกี่ตัว ถ้าลากรถในทิศทางเดียวกันทั้งหมด แรงรวมก็จะเหลือแค่ 1 แรงค่ะคำตอบคือ 1 1 แรง ข้อที่ 24 การออกแรงกระทำต่อวัตถุเพียง 1 แรง วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางใด แรงเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง เมื่อออกแรงกระทำกับวัตถุเพียงแรงเดียว วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับแรงที่เราออกค่ะคำตอบคือ 3. ทิศทางเดียวกับแรง ข้อที่ 25 ถ้ามีการออกแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม โดยค่าของแรงเท่ากันจะเกิดผลอย่างไร ถ้ามีแรงสองแรงที่เท่ากันและกระทำในทิศทางตรงกันข้าม แรงจะหักล้างกัน